ทำไม IUL ถึงดีนะคะ วันนี้นะคะจะเปรียบเทียบราคาประกันแบบสะสมทรัพย์หรือ IUL นะคะ ให้กับทุกท่านได้ดูนะคะ ผู้หญิงอายุ 35 ปีรัฐ Taxas นะคะ แล้ววันนี้ดิฉันเลือกทำนะคะกับบริษัท National Life Group นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่เปิดมายาวนานแล้ว 175 ปีนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่ดีมากเลยค่ะ ผู้หญิงอายุ 35 ปีนะคะ ต้องการนำเงินมาออมกับเรานะคะ เป็นระยะเวลา 20 ปีมาดูกันนะคะว่าถ้าทุนประกันที่ 300,000 เหรียญนะคะ เธอจะต้องเก็บออมอยู่ที่เดือนละ 144 เหรียญนะคะ ซึ่งเมื่อระยะเวลา 20 ปีนะคะ เธอทุนกับเราไปที่ 34,740 เหรียญค่ะ ถ้าเธอไม่นำเงินออกมาใช้เลยนะคะ เงินของเธอจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อายุ 69 ปีค่ะ เงินของเธอจะเติบโตถึง 87,135 เหรียญค่ะ อายุ 79 ปีนะคะ เงินของเธอจะเติบโตอยู่ที่ 135,000 เหรียญเลยทีเดียวค่ะ และเมื่อหมอนะคะวินิจฉัยว่าเธอจะเสียชีวิตภายใน 2 ปีนะคะ ด้วยโรคอะไรก็ตามแต่นะคะ สามารถนำเงินก้อนเบิกไปดูแลตัวเองนะคะ ได้เลยที่ 258,000 เหรียญค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ เธอลงทุนเพียงแค่ 34,000 เหรียญ แต่เธอได้รับความคุ้มครองที่ 300,000 เหรียญค่ะ ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะคะ และ 300,000 เหรียญแปลว่า นำเงินออกโดยไม่ต้องจ่ายภาษีค่ะ มาดูกันนะคะ
Wow.
ที่ความคุ้มครอง 500,000 เหรียญค่ะ เธอต้องออมที่เดือนละ 235.60 เซนต์นะคะ ซึ่งระยะเวลา 20 ปีนะคะ เธอนำเงินมาเข้าในระบบกับเราที่ประมาณ 56,000 เหรียญค่ะ แต่ถ้าเธอไม่นำเงินออกไปใช้เลยเงินของเธอยังจะเติบโตนะคะ อายุ 69 เติบโตถึง 140,000 เลยทีเดียวค่ะ และอายุ 79 เติบโตถึง 225,000 ค่ะ ถ้าเธอนะคะพบว่าภายใน 2 ปีเธอจะเสียชีวิตโดยมีหมอนะคะ มีใบรับรองแพทย์ออกมา เธอจะเสียชีวิตภายใน 2 ปี เธอสามารถเบิกเงินก้อนไปดูแลตัวเองได้เลยที่ 430,000 เหรียญค่ะ และมาดูนะคะที่ทุนประกัน 1 ล้านเหรียญค่ะ ออมกับเรานะคะ อยู่ที่เดือนละ 454 เหรียญเท่านั้นเองค่ะ ระยะเวลา 20 ปีนะคะ เธอลงทุนไปทั้งหมด 100,900 กว่าเหรียญค่ะ แต่เงินของเธอจะเติบโตขึ้นนะคะ โดยที่อายุ 69 นะคะ เงินของเธอจะเติบโตถึง 283,000 เหรียญค่ะ อายุ 79 เงินของเธอจะเติบโตถึง 442,000 ค่ะ และถ้าหมอวินิจฉัยว่าเธอจะเสียชีวิตภายใน 2 ปี เธอสามารถนำเงินออกมานะคะ เพื่อดูแลตัวเองได้ที่ 860,000 เลยทีเดียวค่ะ ถ้าใครสนใจที่จะให้เงินเติบโตนะคะ โดยอิงดัชนี S&P 500 นะคะ ซึ่งเติบโตขึ้นทุกปีค่ะ และมีการันตี floor ที่ 0%ค่ะ ถ้าต่ำกว่า 0 เราการันตีให้ที่ 0%ถ้ามากกว่านั้นเราจ่ายให้ตามจริงค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าสนใจที่จะดูราคาเบี้ยประกันนะคะ แบบ IUL สะสมทรัพย์นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่รัฐไหนนะคะ ทักดิฉันเข้ามาได้ค่ะ ดิฉันยินดีที่จะดูราคาเบี้ยให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ดิฉันมนัสนันท์ชีวิตสุขสันต์กับประกันชีวิตในอเมริกาตุ๊กจากรัฐ Taxas ค่ะ แล้วทักมาสอบถามกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ